แหม พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้อง จะลองเก็บเอาจักยอดสองยอด โอ้ย พุ้นน่ะ มันเป็นดอกนั่นแล้วบ่เอาน่ะ มันแก่แล้ว นี่เบิ่งแน่นี่ คันสิเอานั่นเด็ดเอานั่นน่ะ เอายอดอ่อนๆ มันน่ะ พุ้นน่ะ จนเห็นบ่นี่ ยอดอ่อนๆ มัน มันเอาบ่ได้แล้ว เพราะว่ามัน
นั่นนี่บ่
นั่นล่ะ หักเอาอ่อนๆ มัน สุดยอดหลายพุ้นน่ะ เอ้ย บ่มาหลายก็จนว่าคะน้าแก่ จักว่าแล่นเก็บอีหยัง กระดอกกระเดีย เอาบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาแต่ใบอ่อนๆ เพิ่น บางกอขม บางกอก็บ่ขมเด้ แต่ว่าสีม่วงอันแอนตี้ขม สุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ แก่เบิดแล้วคะน้าน่ะ โอ้ย เจ้าก็เลยบ่ได้มาจักเทื่อ หลาย ใบอ่อนเพิ่น แก่หมดเลยพุ้นน่ะ สองสามกอ หลาย อะไรก็เฒ่าก็แก่หมดแล้ว มันก็หมดยามมันแล้วเนาะ แล้วอีกอย่างมันฝนบ่ตกใส่ มันก็เลยแก่เร็ว พุ้นน่ะ แก่เบิดแล้ว
ใบบักใหญ่
ใบบักใหญ่ เฮาก็เด็ดเอาใบอ่อนเพิ่นน่ะ อย่ามาแซวนก คะน้าเฒ่าใจเสีย หามาแซว เอาใบอ่อนเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฮะ ใบน้อย เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันแตกลูก สกำใส่กัน นี่มันจะยอดมันนี่ แตกจะเลย
ลมพัดตกน้ำซ้ำ
กิ่งขนมปังใส่นะ
เอ้ย ไปบ่ทันเด้อ ไปก็แล่นไป
มีแต่ซุ่มกระเทิน มีแต่ซุ่มกระเทินนี่ยังวะ
โอ้ย มาลงกินกระถือกันคักถือแน่
มีแต่ซุ่มบ่พอปัวมานำกัน เอามาถิ่มใส่กระตาทั้งปีได้ยัง ไป พอแล้ว เอากอใหญ่ๆ ด้านหน้าพุ่นเลย นี่ เก็บแล้วเด็ดเอาจังซี่แล้วนี่ นี่ เจ๊จะไปเอาถอนรากถอนโคนมันขึ้นมาเด้อ ไปแกงอ่อมใส่กันเด้อ เจ้าสิว่าแม่มันนี่ล่ะ โอ้สิเอ้ยเก็บกินแปนแต่โดนแล้วสิว่าอีกแล้ว
นั่งเก็บ
เก็บเลยนั่งเลย เฮ้ย พุ่นน่ะ งามคัก
อ้าว กระเด็ดยากอยู่ดิ
เฮ้ย เจ้าเล็บบ่ยาวมันก็เลยเด็ดยาก
อ๋อ สิได้กรรไกรมาตัดทีนี้
แม่น ก็ต้องเอากรรไกรแล้วมาตัด สุดที่ข้อยไปพ้อหม่องหลายๆ นั่น ก็ตั้งกล้องก็เอามีดรวบตัดเอาตัดเอา
หรือ
สุดยอดขนาดนี้ยังวะ เก็บไปโลดเด้อน้องสิหา เลาะเอาหม่องอวบๆ อ่อนๆ เด้อ
เออ สินั่งอยู่นี่ล่ะ มันหอมคือจั่งบักแตงนี่แหมจอย
จั่งว่า
คือจั่งตัวว่าบ่
แม่น รสชาติมันคือจั่งอันผักตำลึงบ้านเฮาแม่ใหญ่
เออ ก็ว่าเด็ดออกมาแล้วมันคือจั่งหอมคือบักแตงแหม
แม่น กินแซ่บคือกันเนี่ย มื้อนั้นน่ะนางออมใส่กัน
เออ
เออ ขอทานตัวละสัน นี่นี่ งามๆ นี่ รากมันบ่ต้อง หอม
มันก็อย่าว่ามันหอมคือบักแตงแหม เขาพาบักแตงแล้วมันคือหอม
คือบักแตงไทย
คือบักแตงไทยบ้านเฮาน่ะ โอ้ย มันเด็ดบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
ถุงมือมันงามแล้ว
นี่เด็ดบ่ถืกหม่องจังหวะมัน โทษถุงมือ โทษอันนั้นอันนี้
มันก็ต้องโทษ โทษเจ้าของบ่เป็นได้เนาะ
โทษเจ้าของ โทษถุงมือ
<laughs> มันสิไปโง่ไป
เขาว่า ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ปะสิว่า
แม่น
กวนขนาด
ไปโทษเจ้าของจังได๋เนาะสู
เออ
อย่าโทษผู้นั้นผู้นี้
เป็นการงามขนาด ว่ากันไกล ลืมไปว่าต้องเอากรรไกรมาตัด ตัด ชับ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 
เออ กรรไกรน้อยๆ นะมาตัดนะ ตัดงับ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 ไปนะ
มางามขนาดนี้ เก็บ เพราะว่าคันมันออกดอกแล้วมันสิบ่แซ่บปกติ
บ่ จ้ะ มันบ่ใหญ่เท่านี้บ่
บางว่ามัน ถ้ามันถึกมันได้น้ำมันก็ใหญ่คักกว่านี้แล้วอีแม่ ต้นใหญ่ต้นอวบไปแล้ว อันมันบ่ได้น้ำ มันบ่ตกเที่ยฝน ตกลงมาทรายกระโดดหนีไปหมดละ ดูดกินบ่ทันได้ทราย เราก็ได้แต่ละต้นทราย
บ่ทันเขา
บ่ ไปหาเก็บของอื่นต่อเฮา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บแป๊บๆ พุ้นน่ะ ได้หลายผักหลายอย่างอยู่เด้อพุ้นน่ะ ไปต่อเฮา
พวกขนมเส้นมันก็กินได้เยอะ
เป็นโรคเบาหวานนี่โอ้จะเป็นยากตัว ห้ามกินอันนั้นห้ามอันนี้ กินต้องควบคุมน้ำตาลจะเป็นคักหลาย
แล้วได้น้ำตาลไหลมันซักซักตายโอ้เป็นเรื่อย
เออ ไปเบิ่งขนาดกอต้นหนาจะดูมันแก่หมดแล้วไป ไอ้กอสีเขียวมันก็หวานขนาดนะ กอสีม่วงๆมันขม แต่ว่าคันฟ้าเพิ่งอันนั้นแตกยอดขึ้นมาแล้วฟ้าวเก็บกินรวดอันสีม่วงมันแซ่บ แต่ว่าคันมันเริ่มโตเต็มที่แล้วมันขม เพราะถึงขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บไว้แล้วปะ ก็บักใหญ่โอ้
งามบ่
งามงามงามมากปัดโถสมาเลิศแท้กอยักษ์ใหญ่ เก็บจะเก็บโอ้โห ยิ่งก็ใส่ปุ๋ยไว้อีกเว้ย คักหลาย สุดยอดเลย หูจักเก็บกินออกฝรั่งดีแล้ว
ก็แล้ว ฝรั่งเขาว่าโอ้ขุดที่หนูว่าสั
<laughs> อันบัดเขาขายทั้งห่างไปซื้อกินอันเดียวกัน
อันเดียวกันที่จะสะ
อันเดียวกันนี่
วันนั้นไปซื้อเขาย่างดี รู้จักข้อมีดี
เฮ้ย ไปถึงของฟรีของแสบจากธรรมชาติ อู้ขุดแล้วว่าจังซั่น
หญ้าดิหนูเงินที่โถแซ่หญ้า เขาไปเก็บหญ้ามากินบ่ซั่นเอ้าสร้างบ้านเนาะที่
<laughs> ลูกไผ่เก็บหญ้ามากินแม่ย่าว่าสิ แม่ย่าข่อยว่ามันกินได้อยู่ติเนี่ย กินได้ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเอาไปผัดเบิ่งแซ่บจ้ะล่ะพะนะว่าสิว่าจะเฮ็ดหมกใส่ปลาให้เพิ่นไปมื้อนั้นเฮ็ดอันปลาอบเพิ่นน่ะนะ
แล้วอยากเฮ็ดให้เรากินให้เราโอ้ยเอ้าแซ่บแล้วเอาเจ้าไปซื้อเอาอยู่ใน ใบมันน่ะ มีแต่ใบเดี๋ยวไปซื้อนะ
ใบ
นั่นมา ตลาดนะ
เป็นที่เป็นทางไปผมก็จังอันเก็บไว้นั่นล่ะก็จังอันสะเดาฝรั่งอะไรแยะ
โอ้ยเราฝรั่งยังบ่ขมปานนั้น
แม่นบ่
อันนี้มันขมบ่แซ่บไหม
ขมบ่แซ่บบ่
ยังกินอยู่ที่วันนั้นมาร้านนกจังซั่นจังซี่ล่ะ
เออ สร้างว่าพุ่นน่ะ
เออเขาว่ามันเป็นยาดิ
พุ่นน่ะงามบ่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่นน่ะเป็นดอกหมดแล้ว ก่อทั้งหน้าก็สับลาบพุ่นน่ะเถาหมดแล้ว พุ่นน่ะ ก่อนนี้มันน่ะพุ่นน่ะ มันบ่ได้ตัดบ่ได้เกลียดแต่ว่าเด็ดเอาไปอ่อนๆมันนี่ มันแก่แล้ว สุดที่ข่อยมามันต้นน้อยๆนึงข่อยก็ลืม
อันไปสิบ่
อันนี้ใบน้อยๆมันใบอ่อนมัน
ซุมนี้มันบ่ขมบ่จ๊ะ หรือจั่งใด
จักคนนี้เขาไม่ได้กินอยู่ ข้อยบ่สามารถตอบได้พุ้นน่ะ
กินดิบได้บ่
โอ้ย บ่ เขาไปกินดิบใหญ่
ยำมันซื่อๆ นะ
เอาก็ยำทำไม มันจะเป็นหยัง อวบงามคักเว้ย แก่พ่อแม่พี่น้อง หาต่อจ้ะ
มันบ่ได้กินอันนั้น อัน
มันงามคักหลาย สุดยอดเลยจ้ะมัน สวยมัน อ่อนๆ มันน่ะ
อันนี้ก็ได้ดี
พอแล้ว
พอ
พอแล้วยังลุ่มสกรรมอยู่เอียกับน้อง
พอแล้ว พอแล้ว ว่าซั่น
<laughs> พอแล้วยังสูง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเหมือนไปบ่ฮ้องตายว่ายๆ อยู่มื้อนี้ พุ้นน่ะ เป็นดอกหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามบ่จ้ะพุ้นน่ะ ดอกคะน้า เอ้ย พุ้นน่ะ กอบักใหญ่บักเต สุดยอดอีหลี เอ้ย จงแหนงเพิ่นไว้ เพิ่นน่ะพาแต่ไปเลาะทางอื่นบ่กลับมา นวลนางซ้ำใจ ดอกออกเต็มหมดเลย อันมื้อนั้นเขาจงไว้แกนกิ่งนี่กิ่งเดียวนี่แหละที่มันเกิดน่ะ อันนั้นแหนงมันพุ้นน่ะ อุ้ย สุดยอดเลย เลิศขนาด ไห้เลยข่อย ดอกเต็มหมดเลย ข้าจะไปทางอื่นเซย ทางนี้ก็มาใบเถาที่มัน
จะลืมบอก
สวยงาม งามคักสวย โอ้ย งามขนาด ปานไว้ใหญ่เอ้ย สุดยอดของความงามเลย เลิศอีหลีพุ้นน่ะ อุ้ย ป๊าด ที่ตัวเบิ่ง สีเขียวสดใสดีขนาด เอ้ย
ปานใส่ปุ๋ยไว้
ปานใส่ปุ๋ยไว้ ปานอยู่ในกรงทองเอาโลด
รดน้ำไว้
เทวดามา รดน้ำทาง
ต้นแต่ว่าเขามาเก็บเอา
แม่น จะมันงาม แบบว่าสิเอาโลดนี่ สุดยอดได้ เจ้ามันมาจังหวะ
จังหวะดีๆ เอ้า ก็เห็นเนาะ โซนนั้นเขาว่า เอ้า ก็ต้องไปหาอีจอยแล้วที่บาทวะ บ่ได้ ไปซ่า บ่ได้กินผักแล้ว
เอ้ย คันมาบ่ทันนี่ก็แม่นเฒ่าถิ่มเด้นี่
เอ็นตัว
อันนี้ก็นี่ โอ้โห นี่ ปาด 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 ตรงนี้นี่
เพราะว่ามันเกิดไว้แล้วมันใหญ่บุบๆ แล้วดิ
เฮ้ย นี่ฝนแฮงกำลังย่อยสองสามมื้อนี่เอาแล้ว แต่นั่นก็ดอก ดอกนี่ แต่ดอกนี่ก็ออกแล้วเด้นี่
เห็นปะ
สุดยอดของความงามเลย
เราบอกมันว่าถามมันไว้ได้ว่าเราไปตกปลาหม่องใดฉันดอกไม่ใช่เพราะว่าปลาหม่องเอี้ยไปตกระปลาตัวน้อยๆเลยจอย เราบอกเอามาลงแล้ว
เอาติ
เนี่ยเราตาย
เอา
คนอันนั้น เราตายปีนี้นะเราก็ไม่มีใครมาลงแล้วเนาะ
โอ้เนาะ
ลูกเต้าเราก็บ่อยากลงแล้ว
เขาบ่พากันเฮ็ดติ
เขาก็ไปเฮ็ดงานเขาเนาะ
เอ้า ถึงกอมันขึ้นมาแต่ละจุด
เขาก็คนผู้เฒ่าเนาะ
อ๋อเนี่ย
อายุ80 ปีแล้วมันก็
โอ้เจ้าพ่อ
แล้วพ่อเราตาย บ่ได้ไปตกปลามาให้กินแล้วบ่เด้อปีนะ
ตายแล้ว
เฮ็ดไป ข้างในได้เฮ็ดได้ปลาแดกไว้ตั้งหลาย
นี่บ่ เกือบตัวนี้
ปลาแดกเอื้อยไปใกล้สิเป็นแล้วแล้วสิต้มแล้วจะเสียมาให้หลาย
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ๆต้องไปซื้อปลาแดกแพงอยู่ปลาแดก
อื้อ อีหยังกระแพงกระแพงขึ้น โอ้โหอีหลี
หาคนนะ พริกสดนะเนาะ
แม่น
ใครไปกินแล้ว
ก่อนจักหน่อยกัน
พ่อเลยกับจอย
นี่ เก็บเอามันหมดมาฮอดแล้ว มีผู้อื่นผู้ใด ฝรั่งก็มีแต่ฝรั่ง มีแต่ที่แก่เฒ่าถิ่ม แต่นี่ก็ดอกสับลาบอยู่นี่ มีไผก็กินนำแต่เฮาดอก อุ้ย จะแม่นงามคักหลาย โอ้ย สุดยอดเลย ก่อนนี้จะมาเด็ดสามเทื่อแล้ว สามเทื่อนี่ละ เขาเจ้าเด็ดเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งเทื่อ เจ้าเด็ดสองครั้ง เขาเจ้าเด็ดครั้งหนึ่ง จวดอีหลี
มันก็แตกไปเนาะ
บอกว่ายิ่งเด็ดยิ่งแตก บ่ต้องย้านมันดับแนว แนวสิบ่แม่นดับแนวจักเทื่อ มีแต่สิแตกไปหน้า
ความหักมันจะ
ขึ้นมาคือเก่าเอื้อย เจ้าบ่ต้องอันนั้นดอก
หักมันมาแตกขึ้นมา
ข้อยเจ้ากินยอดเขาบ่ได้ เจ้ากินฮากมัน <laughs> เอา
เอาไปยอด
มันกรอบ ถึงมาแล้วก็หักเปาะขึ้นมาโลดได้แล้วนี่ เบิ่งแน่นี่ อุ้ย
ด้านเห็นแล้ว
ลากไป หอมผัก เวลาเด็ดถึกมันแล้วมันหอมหอม มันเป็นเครือขึ้นมาอยู่เป็นมัน ขึ้นมาแข่งกับเขา สุดยอด หล่นกระปุงแล้ว กระปุงเฮาหล่นแล้วยาย ใส่มันหล่น เอาหลวง
ไปเลย เอาลุกขึ้นบ่ได้บ่ได้
นี่สุดยอดอีหลี ปาดพุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ ปาดจิโต ข้างล่างใบข้างล่างเพิ่นพุ้นน่ะ
เอา เอาบ่ยอดมันน่ะน้องล่ะ
เอา เอา
เอาสินะวะ
น่ะ เออ หั่นละ
มันบ่เป็นดอก
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
มันสิแก่ก่อนเนาะ
แม่น สุดยอดอีหลี เอาไปเลี้ยง อู้ ไปกอพุ่นยาย อย่าถิ่มมันแม่ล่ะ ก่อนนี่
โอ้ย
ผู้ใดบ่เป็นผักกันสักอย่างเลย อื้อหือ หนึ่งก็อวยก็อาย
ยายก็คิดสิตาย
เอาอย่าฟ้าวตาย
สิหาเมียบ้านไว้บ่มีบ้าน
มาฟ้าวตายจังได๋ล่ะนี่ โอ้ เจ้านี่ก็ได้ เดี๋ยวผีสิหลอกมาตายจัง
เอา ก็สิมาหลอกแล้วก็สิอันนั้นบอกว่าหวยนี่ก็
เอาติ
หวยก็
ปาติโท อาสัน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวตาย อย่าฟ้าวตายคือเก่าเลยยาย กระตาข่อยว่างกระตาข่อยนะ พุ่นน่ะ เล่นหมดแล้วพุ่นน่ะ สำหรับ อุ้ย อันนี้มันเนี่ย เอาเนี่ย เนี่ย พุ่นน่ะ
เก็บไว้
จ้ะ ใส่ไป มึงแน่นี่ อื้อหือ
มันเป็นลูกอันนี้นะห้องใหญ่ที่สุดนะ
ว้ายยาย เฒ่าแล้วมาเป็นโรคนั้นโรคนี้
อยู่ซื่อๆบ่เป็นอีหลี
ไปสร้างกรรมอีหยังเจ้า
จักอย่างแม่
จะไปสร้างกรรมอีหยังมากระดอกกระเดียแท้พุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่เด้อเด้อ
พุ่นน่ะ อุ้ย สุดยอดเลย
ทุกข์ยากแท้สนอก นั่งไห้ผู้เดียวที่สุด
โอ้ย
ไห้แตก ไห้แล้วก็บ่เศร้า
จะสิไห้หาสิแตกจังได๋ เออ คันไห้เศร้าแล้วก็สิบ่ปากซั่นว่า
ไห้เศร้าไห้อยู่แล้วเนาะ
เออ
มันไห้แล้วมันก็เศร้าไห้
เขาจาได้เจ้าของคือ
การว่าหมอก็บอก เป็นโรคมะเร็งที่เราได้ตายมื้ออื่น
เออ ประสานเขาบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน ไห้ว่าติ
ไห้แล้ว จะไห้ที่แตกเนี่ย
เอาให้หาสากกระเบือ
ไห้แล้วก็เลยคือมาสะอ่อน
เออ ไปนั่งหลีไห้อยู่เดียว
หลีไห้ผู้เดียวที่เดียวใจ คือบ่มันนี่คือว่าเราบ่มานั่งไห้ที่แตกนี่หนู เขาว่าคนตาย
ภาษาเขาว่าเป็นโรคเบาหวานซื่อ
ๆ บ่ได้เป็นโรคตายยังไง
เออ
คนได้ตายก็ได้ไห้อยู่ มันก็ใจขึ้นเลย
ค่ะยายเจ้า อุ้ย หม่องนี้ต้องมาเอาเด้อนี่ หม่องนี้งามคักนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยเขาบ่อวบๆนะ ปาดติโถ่ โอ้ย โอ้ย จะแม่นสะออนคักหลาย จะแม่นเธอนั่นยอดอวบยอดใจคักหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่แม่นของข่อยเด้นี่ ทั้งเด็ดทั้งอ่อนซ้อน ทั้งสะอื้นสะออน ปานมาปลูกเอาไว้เอาโลด ปานมารดน้ำพรวนดินเอาโลด สุดยอดอีหลี พี่ทางพี่ กำลังดอกกำลังจะออก ดอกกำลังจะบ่ไอ้นั่นแล้ว ต้องเก็บเอาจ้ะ เดี๋ยวเจ้าน้อยในแก่กินบ่ได้ละ พอแล้วพุ่น สุดยอด พี่มา เอากระตามาพี่ใหญ่พี่น่ะ กำลังงามๆ พี่น่ะ สวยงามขนาดตรงนี้นี่ เขียวว่าสันมองนี่เพิ่นนั่น ว่างนี่ อวบงามขนาด กินแซ่บซะนี่ อวบทั้งนั้นเลย
สิไปทางไหนอีกวะเนี่ย มันสิค่ำจ้ะ
สิค่ำแล้ว
เก็บผักกันให้แล้วกัน เมียบ้านที่นู่นละ
ค่ำแล้วเสื้อ
เอาตัว
น้องสิเลิกงานเสื้อเจ้าสิฮอดบ้าน
สิแวะอีเมียโทรมาเด้อ อีเมียเรานอนตะเวนเด้
บ่ เราก็เฒ่าแล้วเนาะ
เราก็เฒ่าแล้วก็
มานอนได้
2 ปีแล้วก็สิ 70 แล้ว
โอ้ แต่ว่าเราเบิ่งบ่เฒ่าดีแม่น่ะ
อันตัว
เราคนผู้น้อยเราเฮ็ดต่ออยู่
เอ้ย มันคือจังคน 70 จังเดียวนะ
บ่ เราก็จังคน 55 นี่
แต่ว่าเราย่างไปทางไหนก็ยากแล้วเดี๋ยวนี้ เข้าแล้วเนี่ย แล้วก็ย่างก็รออยู่บ้านเราเก็บอันนั้น ผักอันนั้นกระเดาให้แล้ว
ใครอยู่ทางบ้านเรามีผักกระเดาเก็บกิน
ต้นนี้น้อยแล้ว เราจนเขาตัดลงแล้วมันเกิดขึ้นนะ ต้นนี้ใหญ่แล้วก็ไปปีนบ่ได้แล้วเนาะ
ปาดมาเบิ่งกอนี้พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ปาด ที่โตใหญ่ โอ้ย สุดยอดเลยกอนี้แม่
โอ้ย ใหญ่คักขนาดนั้น
เจ้านั่งลงดู นั่งลงดู ค่อยนั่งลงค่อยสิเห็นนะ เออ พุ้นน่ะ ไอ้มือโอบดู พุ้นน่ะ โอ้ย กอบักใหญ่หนึ่งบัดเทื่อนี้ สุดยอดอีหลี ใหญ่คักใหญ่แน่ เฮ้ย เลือด อู้ เก็บ
นั่งลงขี้ ลงหม่องขี้หมา
นั่งลงหม่องขี้หมานั่นมา โอ้โห อ่อน เลือกอ่อนๆ เลือกอ่อนๆ โอ้โห เจ้าบ่เอา เขาเจ้าเองดอก จะไปผัดกิน
มันผมอย่าบ่เอาแล้ว อย่ากินบ่เป็น
สะเดาบัดแหบ
เออ สะเดาก็กินได้นี่บัด <laughs> งึดว่า
อย่าใส่กระตานะ
ที่ว่าอีหลี
พ่อปัวอีหลีคนเฮา
ผู้บอกผู้บ่หยังนี่เด้อ มันก็กระเดาเราโอ้ยมากหลาย
เออ
มักมาลักกิโลกัน
โอ้ย บ่ได้งามขนาด เอาใส่มือมาดูยาย ค่อยสิบ่ได้ งามขนาด
มันหอมดิ
ฮะ
หอมแฮะ
หอมหรือสีเขียวมันแซ่บเด้ เพิ่นได้ฝนซั่นแล้ว แตกสุลุสลาย
อันนี้อ่อนอยู่แล้วอะ
อ่อนๆ โอ้ย งามหลาย สุดยอดเลย ดีนะที่เฮาย่างมาทางนี้เอง
อันนี้แม่นบ่
บ่นะ
ส่งแกดิจ้ะ
ส่งแล้ว ส่งแล้ว
ว่าเอามันน่ะ
โอ้ย ใหญ่บักเต เด็ดอีหลีเนาะ ใบอ่อนๆ มันอยู่ข้างล่างพี่ละเอียด โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่เว้ย โพดแล้ว เลิศอีหลี มีแต่ผู้ผสมประกอบมานำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันจะซุ่มหัวเข่ากัน
หัวเข่าแตก หัวเข่านั่น หัวเข่าไปเก็บผักเก็บหญ้านี่เหรอ เก็บเห็ดนี่เหรอ
เฒ่าแล้วก็จ่ม เฒ่าแล้วก็โทษไปทั่ว เอ้ย กอบักใหญ่บักเตพุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี
กันนั่นก็มาเป็นตะละ
สุดยอดเนาะ เอ้ย โพดแล้ว
ไป กลับบ้านเลย
เลิศอีหลี เลิศอีหลี ไปยัง ขอสิถ่ายรูป โพดแล้ว สุดยอดอีหลี หวยก็บ่ถืก มันซื้ออยู่ติ หวยบ่ซื้อก็จะถืกบ่ติ จ้ะ ยอดมันเอาบ่ได้ เราก็ต้องเล็มเอาเพิ่น เล็มเอาอันนี้มันตัวประเทศนี้ ยอดมันเฒ่าหมดแล้ว เล็มเอาใบสิตัว ถ้าจะไปเลาะทางอื่นหลาย ยอดเลย งามคักงามแน่นี่ก็ได้ แต่ละกอแต่ละนี่ สุดยอดอีหลี หมดแล้ว เขียวงามขนาดกอนี่ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดอีหลี โอ้ย ยอดอ่อนๆ จังซี้จะมักๆ เขียวๆ จังซี้ พู้นน่ะ เฮ้ย เด็ดให้เพิ่นแตก ยิ่งเด็ดยิ่งแตก บ่ต้องย้านเพิ่นดับแนวเด้อจ้ะเด้อ พู้นน่ะ เขียวงามอีหลี ไม่เอาแล้วจะเสียใจ พู้นน่ะ ที่นี่ ปล่อยเพิ่นเกิดขึ้นมาอีก แตกสับลาบอีกแล้ว